โอ้โห ตอนแรกเนี่ยหลังจบเกมคู่ใหญ่สัปดาห์นี้ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย กะว่าถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะหรือว่ามีผลเสมออะไรสักอย่างเนี่ยจะไปแซวเขา แต่พอได้ดูจบ 90 นาทีเท่านั้นแหละ อย่าไปแซวเขาเลย นะ เพราะว่าทั้งแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูล เล่นได้อย่างสมศักดิ์ศรีทีมลุ้นแชมป์จริงๆ เล่นได้ entertain แฟนบอลทุกทีมจริงๆ ใครได้ดูเกมนี้จะรู้เลยว่ามันสนุกแค่ไหน มันแค่ไหน โอ้โห แลกกันไปแลกกันมาซิตี้บุกลิเวอร์พูลบุกไม่มีใครยอมใครเลย แล้วยิ่งเป็นเด็กผีนะได้ดูนัดนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกไม่ชิน เอ๊ะทำไมบอลมันเร็วจังวะ ไอทีมนั้นมาอีกแล้วไอทีมนี้โต้กลับมาอีกแล้วนี่จะไม่ชินความเร็วของเกมเพราะว่าแมนยูเวลาเล่นเนี่ยจะเนิบเนิบ slow life สาย chill ไม่รีบไม่เร่ง นะแล้วก็ไม่ได้แต้มนะ ส่วนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นพวกรวดเร็วรุนแรงจะเอาแต้มให้ได้จะเอาประตูให้ได้นะ อีกสิ่งหนึ่ง ที่ถ้าเด็กผีได้ดูนัดนี้แล้วก็จะไม่ชินเช่นกันนั่นก็คือการต่อบอลการครองบอล เวลาซิตี้บุกเนี่ยต่อบอลเข้าไป ต่อบอลกันยับต่อบอลจนกว่าแบบจะได้จบสกอร์หรือเปิดไม่ตรงหรือเปิดไปติดแล้วออกหลังออกข้างประมาณนี้ไม่ค่อยมีหรอกจ่ายแล้วเสียจ่ายแล้วย้อนเพื่อนหายาก เช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูล ของบอลอยู่นั่นแหละของเข้าไปของซะเยอะเลย จ่ายบอลกันก็ตรงตรงจ่ายเร็วแค่ไหนก็จ่ายแม่น บอกได้คำเดียวสมกับบิ๊กแมตช์ระดับ 5 ดาวจริงๆคือต้องบอกว่าในฐานะเด็กผีที่ได้นั่งดูเนี่ยจนครบ 90 นาทีนะ ทั้งสองทีม เล่นมีรูปแบบมีทรงกันอย่างชัดเจน ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เล่นจะคล้ายๆกันอยู่นิดนึง คือถ้าเป็นฝั่งรับเนี่ยแล้วตัดบอลได้พวกเขาจะทำเร็วจะโต้กลับเร็ว ทันที หรือที่ภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าอะไรนะ transition ใช่ไหมเป็นเหมือนกันหมดเลยลิเวอร์พูลแมนซิตี้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม พวกเขาได้ครองบอลได้ต่อบอล เขาจะทำอยู่อย่างนั้นนะวนไปวนมาเฮ้ยขึ้นทางซ้ายทางซ้ายตันย้อนกลับมาก่อนตั้งใหม่ขึ้นทางขวาทางขวาตันย้อนกลับมาก่อนตั้งใหม่เฮ้ยเจาะตรงกลางดิอ้าวถ้าตรงกลางตันไปเริ่มกันใหม่หมดเลยแล้วก็ออกซ้ายออกขวาเหมือนเดิม ยากมากๆเลยที่ทั้งสองทีมนี้ จะโบ๊ะบะโบ๊ะบะต่อบอลกันแป๊บๆแล้วก็เสียแล้วก็หาย น้อยมากมันก็เลยทำให้ ทั้ง 90 นาทีอ่ะ บอลมันหยุดน้อยจริงๆ ถ้าหยุดก็คือแบบมีการทำฟาวล์เกิดขึ้น เป็นฟรีคิก เป็นลูกล้ำหน้า เป็นจังหวะที่แบบ ต้องเช็คกันนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้น แต่ถ้าเป็นจังหวะปกติได้ลูกเตะมุมได้ลูกทุ่มนะ ทุกอย่างเร็วไปหมด เร็วจนเด็กผีไม่ชิน แล้วทั้งสองทีมนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องชื่นชมแล้วต้องให้การยอมรับเลยก็คือกุนซือไม่ว่าจะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหรือว่าเจเกนคล็อปเนี่ยเขาทำทีมกันสุดยอดมากๆเลย ใครก็ตามที่เป็นนักเตะอยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งตัวสำรองหรืออะไรก็ตาม ถ้าได้ลงสนามและต้องใช้งาน ทำดีหมดทุกคน เล่นมีทรงหมดทุกคนอาจจะทดแทนตัวจริงได้ไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถเล่นได้รู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงรู้ว่าตัวเองต้องเล่นยังไงประมาณนั้นเลยเอาใครลงก็ได้โอ้โหแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผ่านไป60นาที ทานโทษรีบแก้เกมไปไหนฮะแล้วประเด็นคือเปลี่ยนเควินเดอะบอยออกโอ้โหโหดร้ายจริงๆ เอานักเตะที่แบบ เอาง่ายๆเด็กซิตี้เห็นก็เหวอโอ้โหเอาคนที่แบบ ครองบอลดีๆจ่ายบอลดีๆออกเลยเหรอเป๊ปแต่เป๊ปเขากล้าเปลี่ยนกล้าออกเอาคนลงไปแทนอย่างโดกูอย่างโควาซิชมันก็ไม่ได้แย่นะนี่ถ้าเป็นอีกคนนึงนะหัวโล้นๆเหมือนกันนะอยู่เมืองแมนเชสเตอร์นะคุมแมนยูไม่กล้าเปลี่ยนหาอะไรเลยนะกว่าจะเปลี่ยนนู่นนาทีที่70เกือบ80แล้วบางทีเปลี่ยนนาที89เปลี่ยนคนแรกด้วยไม่ได้เป็น2คน เนี่ยเห็นไหม คนที่เขาคือไงมีประสบการณ์โชคโชนมี ยังไงเดียมีความสามารถในการคุมทีมจริงๆเนี่ยเขากล้าคิดกล้าทำเนาะ มันก็เลยสะท้อนมาถึงตัวเอริกเทนฮากเหมือนกันว่าไม่ค่อยกล้าคิดกล้าทำเท่าไหร่แม่แล้วพอจบด้วยการเสมอกันไป1-1เนี่ยคนที่นั่งยิ้มกันกุ้มกิ่มเลยนะตอนนี้นะ นั่นก็คือทางฝั่งของมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ลูกทีมอาร์เซนอลรวมไปถึงเด็กปืนใหญ่อาร์เซนอลทั่วทั้งโลก <laughs> โปรดเรียกผมว่าจ่าฝูง <laughs> นี่เด็กอาร์เซนอลนี่เริ่มหนาวกันแล้วนะเริ่มหาเสื้อกันหนาวเริ่มหาผ้าห่มเริ่มก่อกองไฟกันแล้วตอนนี้เพราะว่าหนาวเป็นจ่าฝูงนะโอ้โห3ทีมนะตอนนี้นะที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกลุ้นกันแบบเข้มข้นคะแนนห่างกันแค่ 1-2 คะแนนแค่นั้นเองสามารถเปลี่ยนจ่าฝูงได้ทุกอาทิตย์ถ้าเกิดมีใครพลาดกันเกิดขึ้น เนี่ยเด็กผีดูเอาไว้นะทีมที่เขาลุ้นแชมป์ทีมที่เขาเล่นกันมีทรง ทีมที่เขาจ่ายบอลกันแม่นๆครองบอลกันดีๆนี่มันดูสนุกแบบนี้ต่อให้จบด้วยการเสมอเสียไป2แต้มแฟนบอลอาจจะไม่แฮปปี้เท่าไหร่แต่รูปเกมเนี่ยแฟนบอลก็ด่าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเล่นดีทั้งคู่เลย เด็กหงเด็กเรือใบสีฟ้าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับแต่ต้องยอมรับเลยทั้งสองทีมเล่นดีจริงๆบอล entertain สนุกมากในฐานะเด็กผีขอยกนิ้วโป้งให้ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะกดถูกใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ love you ทั้งสองทีมสุดยอด